ตานตานคลิปนี้ก็ครั้งแรกวะกินไปคุยไป
กินไปคุยไปค่ะ
<laughs> อ่ะกินอย่างเดียวเว้ยไม่สนใจไม่คุยละขอกินก่อนนะมีคำถามอยากจะถาม
ค่ะ
ถามท็อป
ครับ
น้องสาวทำกับข้าวอร่อยไหม
อร่อย แซ่บอีหลี เพราะว่านางบ่ค่อยเฮ็ดเดะแต่กี้
อืม
บ่รู้ว่านางเฮ็ดกับข้าวเป็น
ทำไมอ่ะอยู่บ้านไม่ทำไม่กินเหรอ
ทำ จำ จำได้ มีแต่แม่ทำ เพราะแม่ชอบทำกับข้าว
อืม อืม
ทีนี้ น้องก็สิ นางก็สิมักแบบ หา เขาเรียกอะไร ดูในยูทูบ
อืม
เทคนิคการทำ เคล็ดลับ ต่าง ๆ
เดี๋ยวปกติอยู่บ้านกินอาหารแบบไหนอาหารอีสานหรือแบบ
ส่วนมากอาหารอีสานครับ
อืมพี่ทำกินได้หมดนะกินได้หมดอันนี้อันนี้ทำเพราะว่าพี่มาป่ะเนี่ยเลยทำแบบนี้
ไม่ใช่
ไม่ มันกินง่าย
<chuckles> ปกติ <chuckles>
มันง่ายด้วย
โอ้อร่อยเหรอ
ได้อยู่เนาะ
ไม่ได้อร่อยเลยอ่ะอร่อยเลยอ่ะ
ได้ไหม
พี่นึกภาพเลยนะตอนที่พวกเรามาซ้อมรำกันเยอะๆอะว่าครีมจะเหนื่อยแค่ไหน
อันนั้นจะมีแม่ครัวมาทำอยู่
เอาเหรอ
อา จะมีแม่ครัว
อืม
แม่จะมาทำ
อ๋อแม่กับพ่อจะมาขึ้นมา
ครับ
อาค่ะ
อืม
มาช่วยลูก กลัวลูกเหนื่อย
นั่นแหละเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะหลายสิ่งหลายอย่างตามสบายคุยสบายสบายดิอย่าเก่งเอาคุยเองอย่ากินแล้วคุยเอง
ซี่โครง ซี่โครงหมู ฟังเสียง อั่น ธรรมชาติโลด แง็ด ๆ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  อยู่น่ะ ธรรมชาติขนาดใดเจ้าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์กลางทุ่งนาเนาะถ้าศิลปินมาครบเนาะ
เนาะ เออ
อืม
ถ่ายคลิปลงคลิปลำน่ะ ข้าวกำลังจะเขียว
อืมเนี่ยเขาหาเลยหาอึ่งหากบหาเขียดเหรอ
ใช่ ไม่ หลังบ้านมีคนอยู่นั้น
ใช่ใช่เห็นวิวบรรยากาศดีอ่ะ
เป็นบ้าน ใช่ เป็นอีกบ้าน มีคนอยู่
แต่ก็จะมีหมาจรเนาะ สี่ห้า ตัว มาวิ่งเล่นตรง
อืมต่อไปก็จะมาเป็นยามเฝ้าบ้านให้เราอะ
แต่มันบ่ดื้อเดะ
อืม
เหมือนเราเอาข้าวให้มันอะเนาะ
มันเริ่ม
มันก็มา
มันเริ่มมาทีแรกเพราะว่าเรา ข้าว เอาข้าวให้มันกินให้มันมา ทีแรกมาตัวเดียว
อืม อืม
บัดทีนี้มา เป็นห้าหกตัว
อืม
ไปเอิ้นหมู่มันมา
อือ ไปเอิ้นหมู่มันมา
ตอนนี้ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะไม่อยากไม่รู้จะถามอะไร
ทำได้หมดเลย <chuckles>
เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยไป
มีอีกหลายเรื่องราว
อืม
ชีวิตสองพี่น้องหรือว่าชีวิตท็อปธนาชัยอ่ะ
ก็คือ
ถ้าจะพูดจริงๆนะมันเยอะ
อืม
มันหลาย พี่น้องคนที่เคยติดตามเพิ่นก็สิรู้ดี บางคนก็ติดตามตั้งแต่ สมัยเป็นหมอลำซิ่ง สมัยอยู่วงเดิมก็มี
เออ ครอบครัวมีพี่น้องกี่คน
สองคนค่ะ
สองคนแล้วแล้วฟิล์มทำไมไม่
ค่ะ
ไปทำงานที่อื่นล่ะ ทำไมถึงมาอยู่กับพี่อ่ะ
ก็ แกก็ชวนด้วยค่ะ หลัง ๆ แกก็ แกก็ชวนว่า มา มาอยู่กับอ้าย ตอนหนู เพราะว่าหนูเรียนจบหนูก็ไปทำงานช่วงหนึ่ง
อืม
ก็ออกมา
อืม
หนูก็มาอยู่กับอ้ายเลย ไม่ถึงเดือน ออกจากงานไม่ถึงเดือน
อยู่กี่ปีอะ
ปี
อยู่กับอ้าย
ตั้งแต่
บางระจัน
ตั้งแต่ปีหกห้า
หกห้า ค่ะ
สามปี
หก ธันวา หกห้า
แล้วเป็นไงอยู่กับพี่ ปกติพี่น้องเขาจะไม่ถูกกันน่ะ
<chuckles> มันก็มีบ้างแหละ แต่ว่า
อันนี้ก็ไม่ถูก <laughs> แต่ไม่ค่อยทะเลาะกัน
แต่ว่า แบบ อันนี้มากกว่า
อืม
เราเป็นคนตัดความรำคาญง่าย
คือ อืม
อืม แล้วแต่
คือคือประมาณว่า ครอบครัวน่ะผ่านอะไรมาเยอะความลำบากมาเยอะ
อืม
เนาะ ก็คือ จับมือกันแล้วไปข้างหน้าด้วยกัน พี่เอออะไรนะฟิล์มมาเนี่ยอยู่กับพี่สามปี แล้วมันมันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เชื่อว่าครอบครัวเรามันต้อง ก้าวหน้าขึ้นขึ้นเนาะ
สาธุค่ะ <chuckles>
ไม่ใช่ งั้นทีมอยู่ไม่ได้อะ
ใช่
ใช่ไหมทีมมันต้องห่วงอนาคตตัวเองสิถ้าถ้าถ้าพี่คิดนะ
ใช่ ๆ ใช่ ๆ ๆ ๆ แล้วหนูแล้วหนูก็เป็นคนแบบ
อืม
สิว่า introvert บ่นะ แต่ว่าก็แบบ
อืม
หนูสิมักความเป็นส่วนตัวหลาย
อืม
หนูชอบ ปกติเนี่ย ถ้าเสียงดังนอนไม่ได้นะ
ใคร
แต่ว่าหนูชอบความเงียบ นอน
อืมอืม
แล้วพอไปนอนหลังเวที <chuckles> ได้ชิน
มันชินเนาะ อืมมันชิน
แต่ว่าก็สนุกค่ะ
อืม
ได้พบเจอ ผู้คนเยอะแยะ
เชื่อไหมผมนั่งคุยกับสองคนเนี้ยผมโอ้ ขนาดนี้จริงๆเหรอก็คืออยากให้ทุกคนได้ติดตามอ่ะเนาะคือคือตอนนี้ตกใจเนาะว่าทำไมทุกคนอ่ะเฮ้ยทำไมดูคลิปเราเยอะจัง ความรู้สึกส่วนตัวเขาว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะ
มันสดหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เมคอะไรขึ้นมากขึ้น เนาะ เชื่อว่าทุกคนอ่ะคือเห็นผลงานของท็อปมาตั้งแต่ เข้าวงการมาแล้วก็จนจนถึงทุกวันเนี้ยจนมีหมอวงเป็นของตัวเอง
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
คนเห็นผลงานน่ะ คนเห็นบ่อยอะ
อืม
แต่มุมส่วนตัว ของของท็อปน่ะ คนบ่ค่อยเห็น
อืม อืม
แม่นบ่เอาอีหลี ไม่ได้อายนะ
อืม
แต่เป็นคนค่อนข้างบ่ค่อยถ่ายลงปานใด
อืม
แต่ถ้ามาเอาจริงจังกับ ถ่าย Social หรือว่าถ่ายให้แฟน ๆ ดู แฟน ๆ จะได้เห็นหลายมุมของผมเลย
คือ
มุม drama ก็มีนะ แต่คนไม่ค่อยเห็น
ใช่ น้องจะบอกว่าพี่ออสดูหน่อยนะอย่างงู้นอย่างนี้หน่อยนะว่าอุ้ยผมเนี่ยเป็นคนแบบถ่ายคลิปผมมันจะไม่ค่อยแบบแต่งอะไรเยอะแยะหรอกอยากให้เห็นความความเรียวๆความเป็นธรรมชาติของของสิ่งที่ถ่ายทอดเห็นเนาะก็ก็นี่แหละครับก็คือ
วิทุ ของหวานอยู่นี่เด้อ
ทำให้ทุกคน เอฟ ซี นะครับได้ ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับท็อปธนาชัยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้รู้หลายสิ่งหลายอย่าง และเราก็จะมีอะไรนำเสนอมาให้ทุกคนได้ ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คอมเมนต์คอมอะไรมาได้เลยนะฮะนี่ มาดูอาหารนะฮะป๊าดอาหาร
เอาง่ายง่ายเลย
อืม
คันอยากเห็นด้าน อยาก อยากรู้เรื่องหยัง
อืม
ที่บ่เคยรู้มาก่อน
อืม
เกี่ยวกับผมกับท็อปน่ะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิป คอมเมนต์ได้เลยในช่อง
อืม
อยากเห็นแบบว่าอยากรู้เรื่องนี้ เคยเป็นจั่งซั้นบ่ เคยผ่านอิหยังมาแหน่ เคยเป็นแบบใด บางทีลึกลึกจริงจริงน่ะ เราก็บ่ทันได้ไปเว้าอยู่ช่องใด
อืม
บ่ทันได้ไปเว้าในรายการใด แต่ถ้าอยากรู้จริงจริงเราจะพูดในช่องนี้ให้ฟัง
อืม
มันมีหลายแรงชีวิตการเป็นท็อปธนาชัย
ได้ข่าวว่าสองพี่น้องเนี่ยกอดคอกันมาร้องไห้กันมาแล้ว
มีมาบ่อยครั้งครับ จริงจริง
อืม เนาะเอาครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยฮะนี่
<chuckles>
ฝีมือของน้องครีม อ่านะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ